หอมแดงอยู่คู่ครัวคนไทยทั่วโลก เมืองไทยสวยจากธรรมชาติที่สดแซ่บ จากอาหารที่หลากหลายรสสรุปจากรอยยิ้มที่อบอุ่น สะกดจากประเพณีที่ไม่มีใครเหมือน เมืองไทยทำให้คนทั่วโลกต้อง amaze มากมาย แต่วันนี้ไทยแลนด์จะไม่ใช่แค่คำที่ทำให้คนต้องอึ้งแต่จะเป็นเทรนด์ให้ทั่วโลกต้องอิน มารวมโปรโมทสิ่งดีๆของเมืองไทย โดยการปลุกกระแสให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนหอมแดง ชาววังหินศรีสะเกษที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์วิถีชีวิตของชุมชนไปด้วยกันกับพลังงานไทยแลนด์ Softpower ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ นั่นก็คือการผลักดัน Softpower นี่แหละครับ หอมแดงโดยนายเอกชัยดวนใหญ่ได้หาวิธีปลูกหอมแดงเพื่อต้องการเก็บหอมแดงไว้ได้นานที่สุด และได้ทำการได้สำเร็จ จึงได้ขยายพื้นที่ปลูกในเขตอำเภอวังหิน และได้ทำตลาดด้วยตนเอง ส่งผลให้หอมแดงวังหินเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคนสนใจอย่างมากมาย และได้สั่งซื้อเพื่อส่งออกจนผลิตไม่ทัน หอมแดงเป็นพืชลงหัวชอบอากาศหนาว มีรสชาติหอมเผ็ดฉุน ใช้ประกอบอาหารไทยได้อย่างหลากหลาย หอมแดงจึงเป็นพืชคู่ครัวคนไทยตลอดมา ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นสมุนไพรและเครื่องเทศต่างๆ อำเภอวังหินจึงเป็นแหล่งที่ปลูกเป็นอันดับสี่ของจังหวัดศรีสะเกษไปศรีสะเกษแวะวังหินได้กินหอมแดงคุณภาพ จากวันสู่คืนกาลเวลาได้หมุนเวียนเปลี่ยนไป หอมแดงวังหินได้รับความสนใจอย่างแพร่หลาย หอมแดงจึงได้กลายเป็นสินค้าส่งออกอีกชนิดหนึ่งในเขตอำเภอวังหิน โดยนายเอกชัยดวนใหญ่ได้กล่าวว่า ต่อมาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังหินเปิดโลกอาหารไทยไปต่างแดน ดันอัตลักษณ์ชุมชนจากจุดแข็งให้เป็นจุดขายเชื่อมโยงสู่โลกที่กว้างใหญ่ออกไป เพื่อนำเสนอหอมแดงให้รู้กันทั่วโลกในรูปแบบหอมแดงไฮโดรโปนิกหอมแดงในเขตอำเภอวังหินจึงมีคุณภาพไม่แพ้ใคร จากหอมแดงที่มีราคาตกต่ำณวันนี้ หอมแดงอำเภอวังหินได้รับการพัฒนาและส่งเสริมของหน่วยงานของรัฐ จึงทำให้หอมแดงมีราคาเพิ่มขึ้นทำให้ชุมชนวังหินเข้มแข็ง โดยได้ร่วมกันสร้างและรักษาระดับหอมแดงให้มีคุณภาพ เป็นสินค้าส่งออกได้อย่างมีคุณภาพ แนวทางการพัฒนาจัดเต็มเซลซี่ โดยเฉพาะในเรื่องรสชาติที่มีรสหวาน แถมยังมีกลิ่นฉุนและเก็บไว้ได้นาน นอกจากนี้เนื้อสัมผัสยังมีสีหวาน อมชมพูม่วงอยู่ด้วย แชร์ให้โลกรู้ว่า หอมแดงชาวอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารไทย ยังเป็นสมุนไพรที่ขึ้นแท่นติดเทรนด์อาหารและสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพระดับโลกต้นแบบ ติดตามรายละเอียดได้ที่ช่องสกรวังหินอวดดีชาวนอน Softpower